สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉีกกฎความสำเร็จ ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของคนที่กล้าทำลายกฎเกณฑ์ และสร้างเส้นทางความสำเร็จแบบของตัวเอง วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องราวที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับการสร้างความสำเร็จ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่อีกหลายคนยังคงติดอยู่กับที่ วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องของ Jeff Bezos ผู้ก่อตั้ง Amazon ที่เปลี่ยนจากพนักงานบริษัทธนาคารคนหนึ่ง มาเป็นคนรวยที่สุดในโลก โดยสรุปมาเป็น 15 บทเรียน Jeff Bezos แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ บทเรียนแรกที่ Jeff Bezos สอนเราคือการแยกแยะระหว่าง 3 สิ่งนี้ งานคือสิ่งที่คุณทำเพื่อเงิน อาชีพ คือเส้นทางที่คุณสร้างเพื่อความก้าวหน้า พันธกิจ คือสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อทำ Bezos บอกว่า ถ้าคุณหาทางมีพันธกิจได้ คุณก็ถูกหวย เพราะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด คำถามสำหรับคุณคือ ตอนนี้คุณมีงาน อาชีพ หรือพันธกิจ บทเรียนที่ 2 อย่าไล่ตามกระแสที่กำลังฮิต Bezos เคยบอกว่าทำในสิ่งที่คุณมีแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้า และอย่าไปไล่ตามกระแสที่กำลังฮิตในขณะนั้น เมื่อทุกคนพูดถึง .com เขากลับเลือกขายหนังสือ เมื่อทุกคนว่า e-commerce จะไม่ได้ผล เขากลับขยายต่อ ความสำเร็จมาจากการทำในสิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคิดว่าดี บทเรียนที่ 3 คือเทคนิคการตัดสินใจที่ Bezos ใช้ เขาเรียกว่า Regret Minimization Framework เขาคิดว่า ผมไม่อยากเสียใจที่ไม่ได้ลองทำ การลองแล้วล้มเหลว จะไม่เสียใจเท่ากับไม่ได้ลองเลย เมื่อคุณอายุ 80 ปี คุณจะเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ทำแล้วล้มเหลว ลองใช้หลักนี้ในการตัดสินใจครั้งหน้าดูสิ บทเรียนที่ 4 ช้าๆ ให้ราบรื่น แล้วจะเร็ว Bezos ชอบสำนวนทางทหารที่ว่า slow is smooth and smooth is fast ในยุคที่ทุกคนต้องการความเร็ว เขาเลือกทำอย่างถูกต้องก่อน Amazon ใช้เวลาหลายปีก่อนจะทำกำไร แต่พอฐานแข็งแกร่งแล้ว การเติบโตก็ระเบิดขึ้น อย่าเร่งรีบจนทำผิดพลาด ทำให้ดีก่อน แล้วความเร็วจะตามมา บทเรียนที่ 5 เปลี่ยนความคิดฉันมาก Bezos บอกว่า คุณไม่สามารถภูมิใจในของขวัญได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณได้รับมา ความสูง ความหล่อ การเก่งคณิต นั่นคือของขวัญ แต่การที่คุณเลือกฝึกฝน เลือกทำสิ่งยาก เลือกไม่ยอมแพ้ นั่นคือการเลือกที่คุณควรภูมิใจ คำถามคือ วันนี้คุณจะเลือกอะไรที่ทำให้คุณภูมิใจ บทเรียนที่ 6 เป็นนักสร้างสรรค์ ไม่ใช่นักวิจารณ์ เมื่อ Bezos บอกเพื่อนว่าจะขายหนังสือออนไลน์ คนอื่นหัวเราะ แต่เขาไม่สนใจ เขาเลือกเป็นนักสร้างสรรค์ นักวิจารณ์ชี้ปัญหา นักสร้างสรรค์แก้ปัญหา นักวิจารณ์บอกว่าทำไม่ได้ นักสร้างสรรค์หาทางให้ได้ Bezos ถามว่า คุณจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย หรือเป็นนักสร้างสรรค์ เลือกเป็นคนที่สร้าง ไม่ใช่คนที่ทำลาย
บทเรียนที่ 7 ใช้ความล้มเหลวเป็นข้อมูล Amazon ล้มเหลวในหลายโปรเจกต์ Fire Phone Google Plus Amazon Auctions แต่ Bezos มองความล้มเหลวเป็นข้อมูล เขาบอกว่าถ้าคุณรู้ล่วงหน้าว่าจะสำเร็จแน่นอน นั่นไม่ใช่การทดลอง ทุกความล้มเหลวสอนเขาบางอย่าง Fire Phone สอนเขาเรื่องฮาร์ดแวร์ Google Plus สอนเขาเรื่องโซเชียลมีเดีย Amazon Auctions สอนเขาเรื่อง Marketplace ครั้งหน้าที่คุณล้มเหลว ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บทเรียนที่ 8 ลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางของทุกอย่าง หลักการสำคัญของ Amazon คือ Customer Obsession ไม่ใช่ Competitor Obsession Bezos บอกว่า ถ้าคุณมุ่งเน้นที่คู่แข่ง คุณจะรอให้พวกเขาเคลื่อนไหวก่อน แต่ถ้าคุณมุ่งเน้นที่ลูกค้า คุณจะพร้อมนำทาง Amazon ไม่เคยหยุดถามว่า ลูกค้าต้องการอะไร ส่งเร็วกว่า Amazon Prime ราคาถูกกว่า Amazon Basics สะดวกกว่า Alexa ถามตัวเองว่า งานที่คุณทำตอนนี้ช่วยลูกค้าอย่างไร บทเรียนที่ 9 คือการคิดแบบ long term Amazon ขาดทุนมา 6 ปี เพราะลงทุนในอนาคต ในขณะที่คนอื่นมองผลกำไรรายไตรมาส Bezos มองผลตอบแทนรายทศวรรษ เขาบอกว่า ถ้าคุณวางแผน 3 ปี คุณจะมีคู่แข่งล้านคน แต่ถ้าคุณวางแผน 7 ปี คุณจะมีคู่แข่งไม่กี่คน คำถาม เป้าหมาย 7 ปีข้างหน้าของคุณคืออะไร อย่าเพิ่งตอบ คิดดูก่อน เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดไกลขนาดนี้ บทเรียนที่ 10 ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ Amazon เป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล Bezos บอกว่า ข้อมูลคือความจริง ความคิดเห็นคือการคาดเดา ทุกการตัดสินใจใน Amazon ต้องมีข้อมูลรองรับ ลูกค้าต้องการอะไร ดูจากข้อมูลการซื้อ สินค้าไหนขายดี ดูจากข้อมูลการขาย บริการไหนคุ้มค่า ดูจากข้อมูลการใช้งาน ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ ถามตัวเองว่า ฉันมีข้อมูลอะไรบ้าง อย่าเดาเอา รวบรวมข้อมูลก่อน บทเรียนที่ 11 สร้างทีมที่เก่งกว่าตัวเอง Bezos มีหลักการสำคัญ คือจ้างคนที่เก่งกว่าตัวเอง เขาบอกว่าทุกคนที่เราจ้างควรยกระดับทีมให้สูงขึ้น คนเก่งจ้างคนเก่ง เพราะไม่กล้าการแข่งขัน คนปานกลางจ้างคนด้อย เพราะกลัวถูกแทนที่ Amazon มีหลักการ Bar Raiser คือทุกคนที่เข้าใหม่ต้องดีกว่าคนที่อยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นผู้นำ ถามตัวเองว่า ฉันกล้าจ้างคนที่เก่งกว่าฉันไหม
บทเรียนที่ 12 ทำให้ฉันประทับใจมาก Bezos ไม่กลัวพูดว่าไม่รู้ ในการประชุม Amazon เขาจะถามคำถามพื้นฐาน ทำไมเราถึงทำแบบนี้ ใครบอกว่าต้องทำแบบนี้ มีทางเลือกอื่นไหม คนส่วนใหญ่กลัวถูกมองว่าไม่รู้ แต่ Bezos รู้ว่าการถามคำถามง่ายๆ มักจะได้คำตอบที่ลึกซึ้งที่สุด ครั้งหน้า อย่ากลัวถามทำไม เพราะมันอาจเปลี่ยนทุกอย่าง บทเรียนที่ 13 ให้พลังคนอื่นใช้ความคิดสร้างสรรค์ Bezos บอกว่า ทุกครั้งที่คุณหาวิธีให้เครื่องมือและบริการที่เสริมพลังให้คนอื่น ใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณก็กำลังทำสิ่งยอดเยี่ยม Amazon ไม่ได้แค่ขายของ แต่ให้คนอื่นมาขายผ่านแพลตฟอร์ม AWS ไม่ได้แค่เก็บข้อมูล แต่ให้คนอื่นสร้างธุรกิจ Alexa ไม่ได้แค่ตอบคำถาม แต่ให้นักพัฒนาสร้างแอป ถามตัวเองว่า งานที่ฉันทำช่วยให้คนอื่นทำอะไรได้มากขึ้นไหม ถ้าใช่ คุณกำลังสร้างมูลค่าที่แท้จริง บทเรียนที่ 14 เปลี่ยนมุมมองฉันเรื่องความสำเร็จ Bezos บอกว่า คุณสามารถเลือกชีวิตที่สะดวกสบาย หรือชีวิตแห่งการบริการและการผจญภัย เมื่อคุณอายุ 80 ปี คุณจะภูมิใจในสิ่งใดมากกว่า ชีวิตที่สะดวกสบายให้ความสุขชั่วคราว ชีวิตแห่งการบริการให้ความหมายถาวร คำถามสำหรับคุณคือ วันนี้คุณจะช่วยเหลือใครบ้าง เริ่มต้นด้วยการเลือกให้ก่อนได้ บทเรียนสุดท้ายเป็นสิ่งที่ยากที่สุด Bezos เผชิญกับคำถามมากมาย จะยืนหยัดในความเชื่อ หรือจะหดหายเมื่อถูกวิจารณ์ จะขอโทษเมื่อผิด หรือจะอ้างต่อไป จะเปิดใจรับความรัก หรือจะปิดใจกลัวการปฏิเสธ ในทุกสถานการณ์ เขาเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่สิ่งที่ง่าย ชีวิตที่คุณสร้างขึ้นเองจะเป็นอย่างไร คุณจะใช้ของขวัญที่คุณมีอย่างไร คุณจะเลือกอะไร จำไว้ว่าสิ่งที่กำหนดเราไม่ใช่ความสามารถที่ได้รับมา แต่คือการเลือกที่เราทำ และการเลือกของคุณวันนี้จะกำหนดว่าคุณจะเป็นใครในวันพรุ่งนี้
มาสรุป 15 บทเรียนจาก Jeff Bezos กัน มีพันธกิจไม่ใช่แค่งาน ทำสิ่งที่รักไม่ใช่ไล่ตามกระแส ตัดสินใจด้วยการลดความเสียใจ ทำให้ถูกต้องก่อนที่จะเร็ว ภูมิใจในการเลือกไม่ใช่ของขวัญ สร้างสรรค์ไม่ใช่วิจารณ์ เรียนรู้จากความล้มเหลว ใส่ใจลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง คิดยาวไม่ใช่ระยะสั้น ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ จ้างคนเก่งกว่าตัวเอง ยอมรับความไม่รู้ เสริมพลังให้คนอื่น เลือกบริการไม่ใช่ความสะดวก ใช้ชีวิตตามหลักการไม่ใช่ความสะดวก ขอบคุณที่ติดตามจนจบ หวังว่า 15 บทเรียนนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ